สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บบักแตงโม แตงโมที่มันบ่ได้กินนะครับ ก็คือมันก็ยังมีประโยชน์อยู่เนาะครับ ก็สิเอาไปให้เป็ดเนาะ คือแปลงนี้ผมก็จะต้องไถแล้วนะครับ ผมก็ทยอยเก็บบักแตงโมออกไป บางลูกมันก็ อาจจะกินได้นะครับ บางลูกมันก็อาจจะกินเนี่ยลูกนี้มันเน่าแล้วเนาะครับ จังสี่เนาะครับก็เก็บไปให้เป็ดเลย ก็ทุกมื้อนะครับ ผมจะมาเก็บ แบบนี้ เก็บแล้วก็เอาไปสับเนาะครับ สับให้เป็ดมันหลายอยู่เด้ครับ มันก็สิกินได้อีกหลายมื้ออยู่เนาะ แตงโม เนี่ยบางลูกก็เป็นตะกินอยู่เลยครับ สดอยู่แต่ว่าผมก็ บ่เก็บมือละหลายนะครับ เก็บมือละประมาณคุหนึ่ง เพื่อให้ มันได้กินโดนเนาะ คือเป็นอาหารเสริมนะครับ เขาก็บ่ได้ฉีดยานะครับ เนี่ยแตงโม ได้จักคู่หนึ่งผมก็ลองซิมเบิ่งแล้วนะครับ มันก็บ่เป็นตะกินเนาะมัน ครับ ผมก็ลองซิม เบิ่งแล้วครับ มันก็บ่เป็นตะกินเนาะมันอ่อนเนาะหมักแตงโมมันบ่แก่ มันก็ บ่หวานเนาะมันก็เป็น รสชาติจืดๆ เดี๋ยวเราไปพาเบิ่งเนาะครับ ว่ามันจะแดงหรือบ่แดงเนาะ เดี๋ยวเอาทำนี้ซะก่อน มืออื่น <laughs> มือใหม่ก็จังมาเก็บอีกเนาะครับเอาซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ ครับบักแตงโมเดี๋ยวเรามาลองพาเบิ่งเนาะครับ ได้มาแล้วเอาไปให้เป็ดคือเก่านั่นแหละครับเพราะว่าบ่ได้กินเนาะ มันเป็นแตงโมอ่อนนะครับ มันจะบ่ค่อยอันนี้เนาะมันจะบ่แดงเนาะครับแล้วก็ กินบ่ได้เนาะครับกินมันก็บ่แซ่บเนาะ ก็เลยต้องเอาทยอย เอาไปให้เป็ดทุกมื้อนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเอาไปให้เดี๋ยวสิพาเอาไปให้เป็ดซะก่อนนะครับจักหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เนี่ยลองซิมมึงกันนะ <laughs> หวานอยู่ครับหน่อยๆ <laughs> บ่ได้หวานหลาย <laughs> เป็นอาหารของเป็ดเบิร์ดนั่นละมื้อนี้ ปีนี้ผมปลูกแตงโมบ่ได้กินแต่ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่นะครับปีนี้บ่ได้กินเลย ก็บ่เป็นหยังครับปีหน้าจังปลูกใหม่ เฮาบ่ได้กินเป็ดก็ได้กินเนาะครับ มันบ่ได้ถิ่มอยู่แล้วล่ะ อย่างไรมันก็บ่ได้ถิ่มอยู่แล้ว อุ้ยหน่วยนี่คือเป็นแต่แซ่บเลย ลองซิมเบิ่งอีกกันนะ หวานหน่อยๆครับ บ่หวานหลายหวานหน่อยๆ <laughs> มันบ่มีแนวหวานบ่ เดี๋ยวเราไปให้เป็ดครับ นี่ ครับเลยกะละมังหนึ่งพอดีเนาะ เดี๋ยวไปให้เป็ดกันครับ ครับพวกเป็ดนี่สิมักบักแตงโมเป็นพิเศษเนาะ เดี๋ยวผมเอา โอ้ยมือหนึ่งถือกล่อง เฮ็ดจังไดเนาะ แป๊บหนึ่งครับ ไก่บ่ตื่นบักแตงโมเนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็ดบ่ตื่นแล้ว <laughs> นี่จะกินอย่างเดียว <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ มีอย่างผมก็นำเสนอออกไปนะครับก็เป็นเรื่องที่อยู่ในสวนนะครับก็เป็นเรื่องเล่าของเดวินาสร้างป่านะครับ ก็มุ่งหวังเพื่อที่สร้าง แหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารนะครับ ในสวนของเจ้าของนะครับ บ่ฮู้ว่า สิประสบความสำเร็จแบบใดนะครับก็ ต้องรอเวลาอีกยาวนานคือกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ